สวัสดีครับคนดูทุกท่านครับ พาไปดูเซิร์ฟผม ขอคนสมัครแค่20คนเท่านั้นนะครับ สมัครเข้ามา test เอาละ เกิดมาแล้ว นี่คร่าวๆ map นะ map มันยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ แต่จะขอ 20 คนเข้ามา test ว่ามันมี bug อะไรต่างๆหรือเปล่า ให้เข้ามาดู สมัครไม่เสียอะไรทั้งนั้นนะครับ สมัครกับผมแค่ 20 คนเท่านั้น แอป อยู่ 9 เกาะ 9 ยิมด้วย อ่ะ แมปมันน่าใหญ่เอาการอยู่นะ งั้นไม่มีอะไรแล้ว อันนี้ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ